แม่บอกว่าอยากเห็นหน้าพ่อชัดๆ The shit of care.
On the ute, yeah.
Yeah. วัวกินหญ้ากลางฝน
คือในตอนเช้าๆเนี่ยยังไม่มีฝนเลยนะคะ ที่วัดปริมาณน้ำฝนนะคะเนี่ยยังไม่มีฝนเลยสักเม็ดหนึ่งนะคะ แต่หลังจากนั้นแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะ มาโอ้โหปั่นป่วนเลยนะคะ คือมีเสียงฟ้าร้องด้วยนะ โดยปกติแล้วที่นี่จะไม่มีเสียงฟ้าร้องนะคะ พี่ธนัทกับแฟนก็มายืนรอพ่อนะคะ พ่อเข้าไปในฟาร์มโน่นนะคะ คือโดยปกตินะคะ พ่อเขาก็จะบอกแล้วนะคะ ว่าเช้านี้วันนี้จะทำอะไรกันนะคะ พี่ธนัทกับแฟนก็ยืนรอนะคะ แต่ปรากฏว่าฝนตกซะแล้วนะคะ ก็เลยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
Oh, that, oh, that. แมรี่ How are you? ฟ้าร้อง เวลาฝนตกไม่น่าเชื่อและปกติแล้วที่ฟาร์มนี่จะไม่ค่อยมีฟ้าร้องนะคะ แต่ช่วงหลังเนี่ยฟ้าจะร้องพ่อมาแล้ว
Can you
แม่บอกว่าอยากเห็นหน้าพ่อชัดๆ เนี่ยค่ะ พ่อหน้าดุนะคะ แต่ใจดี ใจดีมากๆเลย ท่านมีเมตตาค่ะ The shit of care.
On the ute, yeah.
Yeah.
ถือโอกาสชวนพ่อคุยเรื่องตีผึ้งค่ะ ท่านก็คุยให้ฟังใหญ่เลยนะ ท่านก็รู้นะว่าพี่ธนัทกำลังถ่ายภาพท่านนะคะ แต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร เข้าทางแม่พอดีเลย ท่านอยากเห็นหน้าพ่อชัดๆนะคะ
Honey comes from that beehive over there,
อ๋อ
behind the garage.
Yeah.
You see that beehive there?
How to get it?
And you wear put suit on so bee can't sting you.
อ๋อ
You have a rope and hang with that.
really?
Hey.
Not believe? Lying. You are lying.
I tell the truth.
Too cold for the worry about.
Yeah, too cold, Dad.
ในที่สุดก็ได้เก็บภาพพ่อชัดๆไว้นะคะ ชวนท่านคุยเรื่องการตีผึ้งนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรนะคะ ท่านก็อธิบายเป็นเรื่องจริงนะ แต่แฟนพี่ธนัทเนี่ยอำนะคะ
กินหญ้ากลาง
บอกว่าต้องคุมหัวได้เดินเข้าไป <laughs> พ่อก็บอกว่าอย่าไปเชื่อ และนี่คือบรรยากาศที่ฟาร์มวัวออสเตรเลียนะคะ เวลาฝนตกโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ทำงานกันนะ แต่ก็จะมีบางครั้งนะที่แฟนพี่ธนัทพากันไป <laughs> ก่อไฟให้วัวนะ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ไม่กล้า เพราะว่าฝนตกแรงด้วย แล้วก็มีเสียงฟ้าร้องด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะ วัวน้อยนะคะ มากินหญ้าตากฝน
กล่องสีขาวๆที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ ข้างในเป็นรังผึ้งนะคะ พ่อเลี้ยงผึ้งด้วยนะ แต่ตอนที่เขาตีอ่ะ เขาตีผึ้งอะค่ะ พี่ธนัทเขาเรียกตีผึ้งหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> คือพี่ธนัทไม่เห็นนะ เห็นอีกทีก็ตอนที่เขาใส่กระปุกมาให้แล้วนะ ก็ใช้ทั้งทานทั้งทาหน้าด้วยนะ เพราะเป็นน้ำผึ้งธรรมชาติเนี่ยเนาะ